แอม แอมรู้ใช่ไหมว่าแพรวอยู่ไหน
ไม่รู้
นี่แอม พวกเรารู้แล้วนะว่าเธอทำอะไรอ่ะรีบบอกมาเดี๋ยวนี้ว่าแพรวอยู่ไหนไม่งั้นแจ้งตำรวจจริงด้วย
จะแจ้งข้อหาอะไรไม่ทราบ เอาไว้ให้มีหลักฐานก่อนอะแล้วค่อยว่ากัน แค่นี้นะ
แล้วไงอะทีเนี้ย
ไป ท่านรออยู่เห็นไหม มาแล้วครับท่าน เฮ้ย ว่าแต่ตรงนี้เลยครับท่าน ไม่ขึ้นห้องนอนเหรอครับ
ไม่ขึ้นแล้วทนไม่ไหวตรงนี้นะเร็ว
เร็วสิ
มา
ไป
เฮ้ย
แหม เสียคะ
จ๋า
โอ้ สามคนเลยเหรอคะ แหม จับมัดรวมกันเลยดีไหมคะจะได้สนุกสนุกนะ
เยี่ยมเยี่ยม อะไรอะหนู acting ป่ะเนี่ย
คือ คือหนูว่า ว่ามัน มัน มันจะไหลแล้วอะค่ะ
อืมไม่หรอกมั้ง
โอ้ยเนื้อ เนื้อ จะออกแล้ว
เนื้ออะไร
เนื้อ มันคือเนื้อเลยค่ะ
โอ้ โอ้ ป๋าว่าหนูเนี่ยไปเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่าป่ะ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 เร็ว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 
ค่ะ เร็วสิพี่
เร็วแกครับแกตามไปดู
จะออกแล้ว
เร็ว
แกตามไปดูหน่อย อะไรวะเสียอารมณ์อ่ะ
โอ้โห
มีอะไรอีกอ่ะ
จะเอาเท่าไหร่ ถึงจะบอกว่าแพรวอยู่ไหน
อืมงั้นเดี๋ยวส่งยอดกับเลขบัญชีไปให้ละกัน โอนมาที่อยู่ไปโอเคปะ
โอเค
ไปช่วยป่านนี้ก็ไม่ทันแล้วมั้ง
โอ้ยปวดท้องโอ้ย
ไหนบอกว่าปวดท้อง แล้วเปิดน้ำทำไม
เออ เออคือคือว่าคือ คือหนูต้องล้างเท้าล้างมือล้างตัวให้สะอาดอะค่ะตัวจะได้หอมๆไงคะ
ล้างเร็วๆแล้วรีบออกมา
ค่ะ
เฮ้ยมันเสร็จหรือยังเร็วๆกว่าดิ
ใจเย็นครับท่าน เข้าห้องน้ำอยู่ครับ
เร็วๆบอก
ท่านครับท่านครับท่านครับ
อะไรวะ
มันหนีออกไปแล้วครับ
ก็ไปตามสิวะมารออะไรเล่าไป
ไปสิ
เร็ว เฮ้ยหนีไปไหนวะ
เฮ้ยหยุด
เฮ้ย หยุดนะเว้ย
เฮ้ย
นี่นี่ ไปมาเลยเร็วไป ไป แหมหนีง่ายนะเจ้าเนี่ย มา เฮ้ย จับเขาไปไง หยุดนะ
ปล่อยเพื่อนผมไป หยุด
เฮ้ยหยุดไปหยุด พวกแกทุกคนเนี่ยรู้ไหม ว่าฉันเป็นใคร รู้หรือเปล่า เป็นเด็กเป็นเล็กกลับไป
ไม่ไปเว้ย
ไปไป หยุดหยุดกลับไป
เฮ้ยไปเว้ยไปเว้ยไปไปเว้ยเลยเว้ยไป
หยุดครับ น้องครับเดี๋ยวปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจดีกว่าครับ
ไปตำรวจมาไป
สวัสดีครับท่าน
สวัสดีมีอะไร
ผมต้องขอเชิญตัวท่านไปที่โรงพักด้วยครับ
อย่างอ้วนเนี่ยต้องไปด้วยเหรอวะ
ไปครับเพราะท่านทำผิดครับเชิญครับ
ไม่เป็นไรนะแพลว
โอ๊ย เดินไม่ดูตามาตาเรือเลยไงเนี่ย
เอ้าก็ถือให้มันดีๆดิ
โอ๊ยอะไรเนี่ยปล่อยฉันนะ อันนานเราเป็นเพื่อนกันนะเธอต้องช่วยฉันสิ
เพื่อนเหรอเพื่อนเขาทำกับเพื่อนแบบนี้เหรอสิ่งที่เธอทำกับแพลวเรารับไม่ได้จริงๆอ่ะ
โอ๊ยพวกรักสวยบอกให้ปล่อยไง นี่ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย
หางานแบบนั้นให้ฉันทำอ่ะ ยังคิดว่าตัวเองไม่ผิดอีกเหรอ
ก็เธออยากได้งานฉันก็หาให้ไง
งานน่ารังเกียจแบบเนี้ย ใครเขาจะไปอยากทำ
เขาทำกันเยอะแยะ มัวแต่สุมหัวอยู่แต่ในโรงเรียนเนี่ยหัดออกไปดูโลกบ้างนะ อาบอบนวดเขาก็มีทั่วบ้านทั่วเมืองตามถนนเขาก็ขายกันให้ลืม
แต่ไม่ใช่ทุกคนที่เขาทำอย่างเธอ อย่ามาเหมารวมได้ไหมแค่คนบางส่วนที่เขาทำแบบนี้
แต่คงทำได้อีกไม่นานหรอก
ทำไม
คุณแอม ขอเชิญคุณไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยครับ
ฉันไม่ทำอะไรผิดซะหน่อยเขาก็ขายตัวกันทั่วบ้านทั่วเมืองอ่ะไปจับพวกนั้นสิ จับฉันไปอ่ะเขาก็ไม่เลิกขายตัวกันหรอก นี่เมื่อมีคนซื้ออ่ะนี่ก็ต้องมีคนขาย เข้าใจหรือไง อะไรเนี่ย
เชิญครับ
ปล่อยฉัน ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดบอกให้ปล่อย
แพลว โอเคแล้วนะ
ถ้าแม่เธออยู่โรงพยาบาลแล้วทำงานให้เสร็จแล้วค่อยไปได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยแพลวชีวิตแม่ฉันทั้งคนนะเธออยากให้ฉันเห็นใครสำคัญกว่าแม่ฉันได้ไงล่ะ ที่ป่าภัยกานาเขาเบี้ยวไม่มาทำงานเธอยังไม่ไปล้างอะไรเขาเลยไม่แฟร์แพลว
อะไรของมันเนี่ยมีข้ออ้างตลอดเดี๋ยวแคสงานเดี๋ยวออกกองเดี๋ยวนัดเดทอะไรก็ไม่รู้
งานฟรีอ่ะเป็นใครใครก็เทอันนู้นมันได้ตังค์
การที่ฉันไม่ได้ป่วยฉันสบายดีมันแปลว่าฉันต้องมานั่งทำงานให้คนอื่นไหม แต่ว่างานกลุ่มอ่ะก็คือเขาให้ทำเป็นกลุ่ม ถ้าเป็นสีน้ำนะใครที่ไม่ช่วยทำอ่ะสีน้ำไม่ใส่ชื่อหรอก
แพลวจะทำอย่างนั้นน่ะแพลวก็ไม่ผิดนะเพราะงานเกือบทั้งหมดอ่ะแพลวก็ทำคนเดียวจริงๆ
ไปเอาอะไรกับคนใจร้ายแบบนั้นนะ คอยดูนะ ถ้าเกิดแพลวไม่ใส่ชื่อนาลงไป เจอดีแน่